1 Minute with หมอวิวค่ะ สักไรผมมาแล้วสามารถปลูกผมได้หรือไม่ หมอต้องบอกก่อนว่าแต่ก่อนเวลาผู้หญิงเนี่ยต้องการกรอบหน้าสวยๆ กรอบหน้าชัดๆ มักจะไปสักที่ร้านสักเพื่อสร้างลายเส้นผมขึ้นมานะคะ ซึ่งรอยสักเนี่ยบางทีก็สวยบ้าง ไม่สวยบ้างบางทีก็เป็นลายเส้นสวยๆ หรือบางทีก็จะเป็นจุดเล็กๆ เรารวบผมหรือเกล้าผม มันจะดูไม่ธรรมชาติดูไม่สวย รอยสักเนี่ยมันก็เป็นแค่เหมือน pigment เป็นสีที่ติดอยู่ที่หนังศีรษะเท่านั้นเอง เราสามารถปลูกได้ปกติเลย ถ้าใครอยากทำให้กรอบหน้าเราดูสวยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องไปสักก็ได้ มาปลูกผมหรือว่าปลูกทับรอยสักได้เลยทำให้เราจะได้มีไรผมที่ดูเป็นธรรมชาติ การปลูกผมของที่คลินิกเกศานะคะ ก็จะใช้เทคนิค NNN ที่สามารถสร้างแนวไรผม หรือกรอบหน้าที่ดูเป็นธรรมชาติได้ ปลูกผมแบบ Zigzag Hairline หรือว่า Wavy Hairline แนวผมด้านหน้าหมอจะใช้ผมเส้นเดี่ยวหรือผม one hair เข้ามาปลูกทั้งหมด ผมงอกออกมาก็จะดูเป็นธรรมชาติมากนะคะ
เกษา Total Hair Solution.